คุณเคยจินตนาการถึงนรกบนดินไหม ที่นี่คือเรือนจำขังผู้ก่อการร้าย หรือ CECOT ที่มีความปลอดภัยสูงสุดและใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในเอลซัลวาดอร์ แดนประหารที่คุมขังเหล่าสมาชิกแก๊ง MS สิบสาม และอาชญากรสุดอันตรายกว่า สี่หมื่น คน พวกมันคือคนที่ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปนับไม่ถ้วน หลังจากการกวาดล้างครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสอง โดยประธานาธิบดี Nayib Bukele ผู้ต้องหาหลายหมื่นคนถูกจับกุมและส่งมายังเรือนจำที่นี่ ไม่มีใครได้ออกไป มาตรการรักษาความปลอดภัยนั้นเข้มงวดจนน่าเหลือเชื่อกำแพงสูง เก้า เมตร ลวดหนาม และรถไฟฟ้าแรงสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ ปิดกั้นทุกทางหนี ภายในเรือนจำ นักโทษอยู่ภายใต้การสอดส่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงแม้จะดูกว้างขวางแต่ยังคงคอนเซปต์ความแออัด ในฐานะที่เป็นศูนย์รวมของอาชญากร ประธานาธิบดีได้มีคำสั่งให้เพิ่มนักโทษใหม่เรื่อยๆ ซึ่งเป็นแก๊งคู่อริ โดยสภาพแวดล้อมที่บีบบังคับให้คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นจะอยู่รอด นักโทษต้องสร้างพันธมิตร รักษาอำนาจ และปกป้องตนเองจากภัยคุกคามจากแก๊งคู่อริ เพื่อความอยู่รอด ชีวิตในเรือนจำคือการชดใช้กรรม พวกเขาต้องกินอาหารที่ขาดสารอาหาร ใช้ห้องน้ำรวมที่สกปรก และนอนบนเตียงเล็กแข็งๆ การทำร้ายร่างกาย และการทะเลาะวิวาทเป็นเรื่องปกติ แต่พวกเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน เรือนจำขังผู้ก่อการร้ายคือสัญลักษณ์แห่งการลงทัณฑ์ เป็นสถานที่ที่อาชญากรต้องเผชิญหน้ากับผลกรรมที่พวกเขาก่อ แม้ว่าวิธีการของรัฐบาลเอลซัลวาดอร์จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความรุนแรงในประเทศลดลงอย่างมาก เรือนจำขังผู้ก่อการร้าย คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วจริงหรือ การแก้ปัญหาอาชญากรรมด้วยความรุนแรงจะนำไปสู่สังคมที่ดีกว่าได้จริงหรือไม่ คำตอบนี้ผมผ่านช่วงยาบ้าระบาดหนัก ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความรุนแรงบางกรณีอาจนำสู่สังคมที่ดีกว่าได้จริง หรือคุณคิดเห็นอย่างไร?